สาวน้อยพลังอึดกับหนุ่มโอตาคุ ตอนที่2
โอ้โห magazine รุ่นนี้ ดาราเยอะจังเลยอ่ะ โอ้ยตายแล้วโอ้ยคนนี้หน้าหม่ำจังเลยอ่ะเฮ้ยตัวเธอดูนี่ดิดาราคนนี้หน้าหม่ำเนาะ
แต่ดาราโอ้ยนี่ เฮ้ยอย่ายุ่งทำการบ้านอยู่
ถุย
กวนจริง
แค่นี้เล่นด้วยไม่ได้ อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ขนม อะไรเนี่ยถั่วดำเคลือบช็อกโกแลตทำไมรายการนี้เป็นถั่วดำเนาะ โอ้โหดำทุกเม็ดจริงๆไม่มีขาวผสมเลย ลองชิมหน่อยสิ ลองไหมจ๊ะ
อย่ามายุ่งนะทำการบ้านอยู่เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่เสร็จหรอก
อ๋อ โอ้คนนี้
แม่ง
ไม่กินก็ได้ ก็ได้ ตัวเองเลิกกับเขาหน่อยเขาเหงา
ยังไงยังเล่นอยู่ไงเดี๋ยวก็ฟาดในโพเดียมแม่งเลยยัดแค่
เหงา ได้ แค่นี้กูเล่นด้วยไม่ได้ใช่ไหมได้แค่นี้กูเล่นด้วยไม่ได้ใช่ไหมได้ขนมกูก็แบ่งให้เสือไม่อยากกินที่กูบอกว่าทำการบ้านไหมกูจะส่งให้แต่เสือไม่อยากทำเสือมาทำโรงเรียนเย็ดแม่แล้วจะฟาดกูในโพเดียมเลยนะฟาดดิเดี๋ยวกูฟาดในสตีก่อนได้ไหมสัตว์เอ้ยแกหัวกันหลานเมื่อไหร่จะตายสักทีวะใส่เสื้อต้องคุยต่างหาก
เอา บีแตกเอา ใช่กูแก่แล้วนี่อีกไม่นานกูก็จะตายแล้ว
มันพูดสจีใจดำเลย
เมื่อวานกูไปหาหมอมาหมอว่ากูอยู่ไม่ถึง10 ปี
เขาขอโทษ
มึงคงไม่เข้าใจหรอกมึงอยู่อีกหลายปีดิ ใช่ไหมล่ะ ให้เสียงภาษาไทยโดย peopleM
ความงามนั้น ไม่ได้มาจากแค่ภายนอกเท่านั้น แต่มันมาจาก ภายใน
บ๊ายบายนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป